สวัสดีครับ วันนี้จะมา เล่น วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่า Roblox น่ะจะกำลังจะปิดนะครับ เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 อีกปีหน้า 2567 นะครับ และ ท่านผู้ชมไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับ วันนี้วันที่ 13 ธันวาคม วันนี้วันพุธที่ 13 ธันวาคม 2566 วันนี้จะมาแถลงการว่า Roblox ว่าจะมาแถลงการว่า Roblox นะครับกำลังจะปิดนะครับและช่อง และเกมไหนก็ปิดหมด เหมือนกับแบงค์ถ้าและ Robux ซื้อเยอะด้วยนะครับ Roblox น่ะเขาแบงค์1วัน ไม่สามารถเล่นคนละ1วัน ไม่สามารถเล่น1วัน ไม่สามารถเล่น Roblox เกมอื่นได้1วัน นะครับ แบงค์นะครับ ถ้า เกมนี้เกมอื่น ไม่สามารถเล่นได้เกมอื่นเกมนู่นนั่น ไม่สามารถเล่นเกมได้วันนี้จะมาแถลงการนะครับ ไม่สามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ อย่างเช่นผมชอบมากเลยเกมนี้แหละดูไปดูนะ ครับดี อันนี้แหละ เนี่ยเกมนี้แหละที่ผมชอบมากเลยนะเกม Hotel Story นะครับขอลองหน่อย ขอลองเล่นหน่อยนะ เดี๋ยวก่อนนะครับลองให้ คน มาก่อนนะครับ เกมนี้แหละที่ผมชอบอ๋อ เฉย ว่า Roblox ของผมเป็นมือตู้ครับนะของผมมันเก่าแล้วค้างมากนะ ทดสอบมาของมันตัด เดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะว่า Roblox นะครับ เพราะว่า Roblox แต่ตอนนั้นครับ เกมอื่นนะ เกมอื่นมันไม่สามารถทำได้ ขอลองเล่นเกม อันนี้แล้วกันหน้าวัวเป็นผึ้ง <laughs> ฮ่า วันนี้ผมอยากเล่นแล้วนะครับ วันนี้จะมาแถลงการแค่นี้นะครับ ใครสนใจว่าจะเป็นอะไรนะครับ ไปดูนะครับ ครับดูช่วยดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอ้า 2567 แต่ 2566 อ่ะ เฮ้ย 67 ดี โอ้ย
อะไร น้องไอตรงนี้ให้ผมอยู่ตรงไกล
อย่าดูตาย
น้องไอตรงนี้ ผิดอะไรน้องไอ
โดนน้ำลายแล้วหมดจะติดไหม
ไอผมไม่เป็นหรอกน้องเป็นอ่ะ น้องผมบังอยู่มัน
ติดแน่เฮ้ย นี่นะครับ ต้อง วันนี้65
โอ้ไม่เจือกงง
เฮ้ยตัวหมัมโจร วันนี้นี่นะครับอ่ะ เฮ้ย RIP 2023 แต่ปกติต้อง
ทำไมผู้โดยสารคนนี้ใส่ไม่ใส่อะไรมาเลย
นี้เอาแต่โอ้นะ
ผู้โดยสาร
นี่นะครับเขาปิด 2567 แต่เป็น 66 ขอดูหน่อยมีช่อง
วันที่ 1 มกราคมปีหน้าครับ Roblox เนี่ยจะโดนแฮ็กนะครับจากแฮกเกอร์ครับจน Roblox ถึงขั้นที่ต้องปิดตัวลงไปนะครับเรียกได้ว่าข่าวนี้สะพรึงกลัวหลายคนและหลาย
เป็นไงการบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ